อันนี้เป็นหูหิ้วแก้วนะคะ หูหิ้วแก้ว เนี่ยค่ะ เมื่อวานก็ทดลองทำสีออกมาไม่สด วันนี้ก็ให้ช่างทำใหม่นะ ก็สีสดใส ก็มีหลายสีนะคะ พวกนี้มาแนวคละสี แต่จะพยายามทำสีสดๆค่ะ พยายามทำสีสดๆ จะน่ารักดี สายนี้จะหนานะคะ สายหนา จะรับสั่งทำเป็นงานของชำร่วยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจเป็นงานชิ้นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แนะนำสินค้าในร้านนะคะ วันนี้ก็แนะนำสินค้าในร้านตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ ส่วนตัวนี้ก็คือกระเป๋าคาดเอวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สาม ก็จะพัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดใจกดติดตามด้วยค่ะ